เข้าป่าเด้อค่ะมื้อนี้ เมื่อวานนี้บ่ได้มาค่ะ มันบ่ค่อยมีเห็ดมื้อนี้ก็เลยลองมาเบิ่งค่ะ ว่ามันสิมีบ่อุ้ยยุงกัด เห็ดไข่เด้อพี่น้อง คันบ่มาก็อย่ามันเน่าถิ่ม ฝนมันตกแห้งนี่ มันกะ คิดว่ามันสิบ่ออกหลายเด้อนี่ ฝนตกใส่มือเดียวเองนี่ เห็นอีกอยู่พุ่น ถ้าโยกเยกหรือว่าทรายก็ขออภัยด้วยค่ะ สวยงาม คันบ่มาก็เน่าถิ่ม ต้องมา เห็ดไข่เห็ดไข่ สวยงามสวยงาม งามแห้ง อย่าแตกเด้อนี่ อุ้ย มันแตก เสียดาย ฝนตกใส่แห้ง แล้วก็เมื่อวานบ่ได้มานำ เก็บไปก่อน ล้างได้บ่ได้เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะค่ะ อุ้ยเสียดายมันขามันนี่ แดดยางแห้งเลยมันนี่ เก็บออกก่อน เก็บออก เห็ดบ่หลายนี่ก็สิอัดวิดีโอเห็ดขมนำเด้อค่ะ สิเก็บเห็ดขมนำ เพราะว่าเห็ดบ่หลายค่ะ สวยงาม งามแห้ง อันนี้เว้นไว้มือนึง เว้นไว้มือนึงบ่ได้มา มาเล็มเห็ดบ่ละดอกสองดอก สิตัดขานำหลังเพราะว่าเก็บมือเดียวเนาะค่ะ อันนี้งามแฮง คันบ่มาก็ย้านมันเน่าถิ่ม ฮ้อย สิหันทางใดนี่ อุ้ย เกือบแต่บ่มาล่ะ เกือบแต่เอาเห็ดถิ่มล่ะ เกือบแต่ปล่อยเห็ดบานถิ่ม จั่งซี้ละ เลยต้องได้มา งามแฮง ถ้าปล่อยให้มันใหญ่มันก็สิงามประมาณนี้ล่ะ ไหนล่ะ อยู่ตรงไหนบ้าง มันออกบ่หลาย เดี๋ยวเรามาเล็มเอา น้ำในนาทางเพิ่นก็เริ่มขังละ น้ำเริ่มหลายละ บ่ฮู้ว่าน้ำมูลขึ้นหลายปานใด มาเล็มเห็ด มาเล็มเห็ดพี่น้อง ได้สองสามดอกก็ได้หลาย มันดอกใหญ่ บ่ละดอกสองดอก คันบ่มาเล็มเอาก็สิเน่าถิ่ม เสียดายเห็ด มันออกบ่หลายแต่มันดอกใหญ่มันก็เหมือนได้หลายค่ะ บ่มีผู้ใดมาเล็มดอก นอกจากคนที่ย้านมันเน่า มีผู้เดียวนี่ละ บางบ่อนก็ต้องหาเห็ดนำระวังนำเพราะว่ามันมีแตน นั่นนั่นหางแตน เคยโดนล่ะ ก็ระวังนำหานำระวังนำแตนล่าม เห็ดนี่ก็เอาค่ะ ยูคาขาวหรือบ่ละโงกยูคานี่ อันนี้บ่เอา เอาไปเติมกันกับเห็ด อุ้ย ไปเติมกันกับเห็ดไข่ โอ้ ฝนตกหลายกะ พอบ่ใหญ่ นี่ค่ะเห็ดที่ได้ เห็ดขมกับเห็ดไข่ประมาณนี้ค่ะ เห็ดขาวแหน่นิดหน่อยกับเห็ดยูคาขาวประมาณนี้ค่ะ สิกลับแล้ว เอาพอสมเหมาะสมควรเนาะค่ะ เห็ดออกบ่หลายก็สิมามือเว้นมือค่ะ มาเล็มเห็ดย่านมันเน่าถิ่มค่ะ เดี๋ยวสิไปเอาออกให้เบิ่งดีๆอยู่เฮือนเนาะค่ะ เอาพอสมเหมาะสมควร หักหอมหลายก็บ่ดี เอาเท่าที่เฮ็ดได้เนาะค่ะ เท่าที่เฮ็ดไหว เดี๋ยวสิไปเอาออกให้เบิ่งอยู่เฮือนดีๆเนาะค่ะ เห็ดบ่หลายก็อาจสิมามือเว้นมือประมาณนี้ค่ะ ย่านมันเน่าถิ่มเนาะค่ะ ผิดพลาดประการใดหรือว่าลายตา หรือว่าสั่นบ่โฟกัสจั่งใดก็ขออภัยหลายๆเด้อค่ะ เสียดายเห็ดไข่นี่ ฝนตกใส่แค่มื้อเดียวเองมันบาน ก็สิมีเห็ดเผาะ เห็ดยูคาขาว เห็ดไข่ เห็ดรังแหล่ผสมกันน้อยๆเนาะค่ะ แต่ส่วนมากจะเป็นเห็ดไข่ เสียดายแฮงฝนตกใส่แค่มื้อเดียว บ่ได้ไปมื้อเดียว บานเปื่อยหมดนั่น อันนี้นี่เห็ดขมงามๆนี่ค่ะ จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อค่ะ สิล้างเห็ดล่ะ สิต้ม สิลวกแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ